สวัสดีครับพี่น้องเล่ตาลเดียวสไตล์นะครับผมมานะครับผม ผักขมที่ไถไปใหม่ๆนะครับผม เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับผม เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับผม เริ่มมาแล้วนะครับผมปลาผักขมนะครับผมเริ่มมาแล้วนะครับผม เริ่มเยอะแล้วนะครับผม ไม่ได้มาตั้งนานนะครับผมเริ่มเยอะแล้วครับผมปลาผักขมนะครับผม วันนี้ต้องเก็บแล้วนะครับผม ปลาผักขมนะครับผม เริ่มเยอะแล้วนะครับผม นู่นนะครับปลาผักขมนะครับผมเริ่มเยอะแล้วนะครับผมพี่พี่น้องๆนะครับผม ต้องเก็บแล้วนะครับผมวันนี้ต้องมาเก็บนะครับผม ได้กับข้าวแล้วครับผมจิ้มน้ำพริกนะครับผม เริ่มเยอะแล้วนะครับผมปลาผักขมนะครับผม กำลังเดินพาเดินนะครับผมเข้าไปดูปลาผักขมนะครับผม เริ่มจะเยอะแล้วนะครับผม <coughs> มาเยอะแล้วนะครับผม ที่เขาไถทิ้งนะครับผม นู่นนะครับปลาผักขมนะครับผม เริ่มมาเยอะแล้วนะครับผม เยอะมากนะครับผมปลาผักโขมนะครับผม เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ เยอะมากครับต้องเก็บแล้วนะครับผม ต้องเก็บแล้ว เยอะแล้วครับผมเยอะมากแล้วครับผมปลาผักโขมนะครับผม ดูครับพี่ๆน้องๆนะครับผมมาดูปลาผักโขม เริ่มเยอะนะครับผม ครับผมเนี่ยนี่ได้นะครับผมเนี่ยเนี่ย อ่อนๆนะครับผม อย่างนี้นะครับผม ไม่มีดอกครับผมนี่สวยนะครับผม สวยครับผม เอาแบบสวยๆนะครับผม สวยนะครับผมเนี่ยครับสวย แบบไม่มีดอกเลยนะครับผมนี่ครับนี่เอาแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับพี่น้องครับ ผมที่สวยนะครับผม ขึ้นมาใหม่อย่างสวยนะครับปลาผักโขมนะครับผม มามาดูกันนะครับผม ปลาผักโขมนะครับผมสวยงามนะครับผม ที่เราไม่ได้เข้ามานะครับผม ป่าใหญ่นะครับป่าผักโขมใหญ่เลยมากนะครับผม มาชมกันนะครับผม มาเดินเก็บผักกันนะครับผมผักโขมครับ หาอยู่หากินนะครับผม ตามสไตล์บ้านๆนะครับผมมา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 ดูกันครับผม ผักโขมครับผักโขม ป่าเลยนะครับผม ป่าผักโขมนะครับ สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเล่ก็จะเก็บแล้วนะครับผมเดินไปด้วยเก็บไปด้วยนะครับผม ไม่ได้เอาถุงมาด้วยครับไม่คิดว่ามันจะมีนะครับผม ไม่คิดว่าจะมีนะครับผม ยอดสวยๆนะครับผม จิ้มน้ำพริกนะครับผมยอดสวยๆนะครับผมอันนี้ สวยๆเลยนะครับผม นี่ออกดอกนิดๆนะครับผมยอดสวยๆ ผักโขมยอดสวยๆนะครับผม เยอะครับผมเยอะครับเป็นป่านะครับผม พามาเดินนะครับผม เดี๋ยวเย็นๆนะครับมาเก็บนะครับผมร้อนนะครับผม ครับผมป่าผักโขมนะครับผมพาเดินป่าดูป่าผักโขม เยอะนะครับ เยอะมากครับพี่น้องป่าผักโขมนะครับผม ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เป็นป่าเลยนะครับผมป่าผักโขมนะครับผม ครับผมป่าผักโขมนะครับ นี่ก็แก่นะครับแก่ก็มีเราก็เลือกเอาที่ว่ามัน ยังไม่ออกดอกนะครับผมเราก็เลือกเอานะครับผม อันนี้ก็ออกดอกเราก็กินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ก็ดอกนิดๆก็ได้อยู่นะครับผม ก็มันเยอะขนาดนี้เราก็ไม่ต้องเอาแบบมีดอกออกมาเลยนะครับผมเอาแบบที่ ที่สวยๆเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผม ได้นะครับแบบแบบนี้เลยนะครับผมว่ามันไม่มีดอกครับผม น้อยอย่างนี้ได้นะครับผมเพิ่งออกแบบนี้นะครับผม แบบนี้ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับบวบๆอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับผมบวบๆแบบนี้นะครับผมได้ มาแบ่งกันนะครับผมผักโขมเยอะนะครับผม อ่าผม ปลาโขมเลยนะครับผมเป็นดงผักโขมนะครับผม เยอะนะครับผม ที่เขาไถใหม่นะครับผมแล้วก็เขาไถออกแล้วก็เกิดใหม่ครับผม ไม่คิดว่ามันจะ เกิดไวขนาดนี้นะครับผม ไม่คิดว่ามันจะเกิดไวนู่นนะครับป่าผักโขมนะครับ เยอะมากครับผม ที่เดินอยู่นี่ก็ผักโขมทั้งนั้นเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยครับผม เลยไม่ได้เข้ามานานนะครับผม ปิวๆว่อนๆนะนะผักโขมนะครับผม ผักโขมนะครับผมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผมเจ็ด นู่นนะครับผักโขมนะครับผม เต็มไปหมดนะครับผม นู่นนะครับผม เยอะมากครับพี่น้อง ผักโขมเยอะจริงๆนะครับผม เป็นดงผักโขมนะครับตรงนี้นะครับผม ป่าผักโขมนะครับผม เต็มไปหมดนะครับผม จุดนี้นะครับ เก็บไม่หวาดไม่ไหวนะครับผม ต้องเลือกเอานะครับผมที่ไม่มีดอกนะครับผมบางที่ไม่ออกดอกเลยนะครับผมเพราะมันเยอะขนาดนี้นะครับผม เราก็เลือกเอานะครับผม ยอด สวยๆนะครับผมเราเลือกเอาได้นะครับผมเพราะมันเยอะ เยอะมากนะครับผม เราเลือกได้นะครับผมว่ามันเยอะนะครับผม แบบนี้นะครับผมเนี่ย แบบนี้ได้เลยนะครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่า เพราะว่ามัน นิดๆหน่อยๆครับผม สวยงามนะครับผมผักโขมแล้ว สวยนะครับผมนี่ก็น่าจะได้ครับเนี่ยสวย แบบนี้นะครับผม สวยงามนะครับผมเป็นป่าเลยนะครับผมที่ให้ดูนะครับผม เป็นป่าผักโขมนะครับมันคิดว่ามันจะ ขึ้นไวขนาดนี้สงสัยฝนตกนะครับผม มันก็เลยขึ้นไวขนาดนี้นะครับผม มาเก็บกันได้เลยนะครับผม สวยงามนะครับผมนี่ได้นะครับผมอวบๆนี่ครับผัดดีจังเลยเนี่ยครับผม ผัดน้ำมันหอยดีจังเลยนะครับผม ผัดน้ำมันหอยดีจังเลยตัวนี้ยอด อวบๆเลยนะครับผม ผัดน้ำมันหอยดีดีเลยเนี่ย แบบนี้เลย ผัดน้ำมันหอยนะครับผมยอดสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม นี่นี่นะครับผม แบบนี้ได้นะครับผมผัดน้ำมันหอยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับผม ผัดน้ำมันหอยอร่อยนะครับผม ผัดน้ำมันหอยนะครับผมอร่อย ดูครับผม <coughs> ป่าผักโขมนะครับผม เยอะมากครับผม นี่เป็นป่าเลยนะครับผม นี่ก็เดินไปอย่างเงี้ยนะครับผม เขียวหมดเลยนะครับผม สวยงามนะครับผมป่าผักโขมนะครับผม เยอะมาก พอได้อยู่ได้กินนะครับผม เอาพอได้ผัดครับผมกับลวกจิ้มน้ำพริกก็พอนะครับผม ไม่ต้องเอาไปเยอะนะครับผม มันเยอะจัดนะครับเราก็เลือกเอาที่ยอดที่สวยไปนะครับผมเนี่ย เราก็เลือกยอดที่สวย ที่ไม่ต้องออกดอกอันนี้ก็โอเคนะครับผม นี่ก็โอเคเนาะ นี่แบบแบบนี้นะครับเอาได้นะครับผม ยอดโอเคหน่อย ป่าผักโขมนะครับผม สวย เยอะมากครับป่าผักโขมครับผม เป็นป่า โขม ไม่ไม่คิดว่ามันจะจะขึ้นไวขนาดนี้นะครับผมณตอนนั้นก็เขาไถไปหมดแล้วครับที่ได้ ลงคลิปที่แล้วไปนะครับผม นี่ก็เยอะมากแล้วนะครับผม ค่อนข้างจะเยอะจริงๆ ก็เลยไปหาที่ใหม่นะครับก็เลยเริ่มที่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้กลับมาโหเขียวเต็มหมดเลยนะครับผม เขียวเต็มหมดเลย ป่าผักโขมนะครับผม ป่าผักโขม ก็หาเก็บแต่ที่มันยังไม่ออกดอกนะครับผมออกดอกดอกนะครับผมก็ เอาที่ที่สวยนะครับ ที่ที่สวยไป ถ้ามีดอกมันก็คล้ายๆคอนิดๆ ที่มันยังไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่นะครับผม ดอกน้อยๆอย่างนี้ก็น่าจะได้นะครับผม ครับผม น้อยครับผม ไม่ต้องเยอะนะครับผม แต่ก็อย่าเอาดีกว่านะครับผมที่มันไม่มีดอกก็ไม่ต้องเอาก็ได้ ต้องล้างให้ดีนะครับผม เยอะจริงๆนะครับผม ป่าผักโขมนะครับผม เยอะมากนะครับผม เยอะจริงๆขอบคุณครับที่เข้ามากด มารับชมกดไลค์กดติดตาม ให้เล่ตันเดี่ยวด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ